ข้อ 11 คือเรื่องงานค่ะเรื่องงานบางคนบอกว่าเจอข้อนี้ถ้าใครแม่นทำแล้วก็จะได้เปรียบเลยเพราะข้อสอบข้อแบบเนี้ยมันง่ายมากและมักจะออกข้อเขียนซึ่งข้อเขียนเนี่ยคะแนนมันจะเยอะ เรื่องงานต้องรู้นิยามค่ะ งาน มีค่าเท่ากับแรง เดี๋ยวจะให้ทางลัดนะอันนี้ขอเต็มๆก่อนแรงคูณกับระยะทางตามแนวแรง ระยะ ทาง ตามแนวแรง ตามแนวแรง โอเคแรงกับระยะทางข้อสำคัญคือต้องตามแนวแรง แรงมีหน่วยเป็นนิวตันเด็กทุกคนรู้เนาะแรงมีหน่วยเป็นนิวตันระยะทางจำเป็นต้องมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ เพราะฉะนั้น งานหน่วยเป็นนิวตันทดไว้ตรงนี้นะนิวตันคูณเดี๋ยวเด็กงงว่าจุดคืออะไรเขียนติดกันคือคูณกันนะนิวตันเมตรมีค่าเท่ากับจูล จูลหลายคนเคยได้ยินนะจูลเรื่องนี้ควร อธิบายคร่าวๆแต่ไม่ลงรายละเอียดมากเพราะว่า เคยสอนไปบ้างแล้วเรื่องแรงตอนหนูเรียนหนูจะเรียนแค่นี้เรื่องแรงเนาะแรงซ้ายแรงขวามี F1 มี F2 ดึงสวนทางกันแรงเสียดทานไปทางไหนแต่งานพลังงานอาจจะออกข้อสอบได้ซึ่งมันก็ออกมาแล้วจริงๆควรเลยยกมาสอนอ่ะ คราวนี้งานสัญลักษณ์ที่ใช้คือมันมาจาก work ค่ะ work W O R K แรงคือ F ระยะทางคือ S จุดคือการคูณโอเคไหม work อันนี้ขอเขียน เป็นตัวย่อแล้วกัน จะได้รู้ว่า W เท่ากับ FS W เท่ากับ FS งานคือ work โอเค แรงคูณกับระยะทางให้มองแบบนี้ค่ะอันนี้สอนวิธีการมองง่ายๆนะ ฟิสิกส์มันสำคัญที่นิยามระยะทางต้องตามแนวแรงคือคิดง่ายๆว่าไปทางไหนเอาแรงกับระยะทางที่ไปทางเดียวกันคูณกันโอเคไหมไปทางเดียวกันคูณกัน อย่างเช่นแบบนี้ F ไปทางนี้ถ้า S มันไปทางนี้ด้วยก็จะ คูณกัน นี่คือ F คูณ S แค่นี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าหนูรู้ฟิสิกส์บางเรื่องที่มันเกินหลักสูตรก็จริงแต่ถ้าหนูรู้มันง่ายเลยค่ะงานหาได้จากแรงคูณระยะทางที่ไปเป็นไง ทางเดียวกันโอเคไหมที่ไปทางเดียวกันโอเค คราวนี้ให้ลองดูว่าให้เลือกตอบนะให้เลือกตอบอ่ะสมมุติว่าครูดึงอันนี้ขึ้นด้วยแรง F ด้วยแรง F นะยกของขึ้นแล้วกันยกของขึ้นจะวาดรูปคนก็วาดรูปคนน่าเกลียดมากเอาแบบฟิสิกส์ง่ายๆยกของขึ้นแต่เดินไปข้างหน้าเห็นไหมยกของขึ้นแต่เดินอันนี้คือคนแบกของ มันน่าเกลียดจริงๆอ่ะ <laughs> มันเหมือนอะไรสักอย่าง <laughs> วาดไงต้องให้ครูน้ำนะคนแบกของแบบนี้ คนแบกของแล้วเดินไปข้างหน้าเขายกของขึ้นแต่เขาเดินไปข้างหน้าเห็นไหมเขาเดินไปข้างหน้าแสดงว่า S หรือระยะทางเนี่ยไปข้างหน้า ถามว่านะอันนี้ใช้เวลานิดนึงถามว่า F กับ S ในรูปนี้นะไปทางเดียวกันไหมF กับ S ในรูปนี้ไปทางเดียวกันไหมใช่หรือไม่ใช่ตอบมาสั้นๆใช่หรือไม่ใช่ตอบมาเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่เกิดงานโอเคไหมแบบนี้ไม่เกิดงานให้โอกาสแก้ตัวใครทำข้อนี้ไม่ได้ให้คิดใหม่ให้คิดใหม่บางคนบอกรูปนี้น่ารัก วาดรูปรถบรรทุกของตัวเองขึ้นมาเขาบอกว่ามีรถบรรทุกอันนี้จะตั้งใจวาดนะรถบรรทุก รถบรรทุก รถบรรทุกเหมือนรถบรรทุกไหม โอเคเหมือนรถบรรทุกเลย โอเคเขาบอกว่าชายคนหนึ่งถือกล่องหนัก100นิวตันเดินขึ้น ขอขยับรถบรรทุกมาตรงกลางและคันใหญ่ๆขึ้นหน่อย รถบรรทุกคันใหญ่ขึ้นแล้วเนาะแล้วชายคนเนี้ยเขาก็เดินถือของ ขึ้นมา ท้ายรถบรรทุกวางไม้พาดยาว4เมตรแบบนี้เนาะวางไม้พาดยาว4เมตรตรงเนี้ยคือ4เมตร4เมตรนะ m คือเมตรนะ4เมตรแต่ท้ายรถบรรทุกเนี่ยสูงจากพื้นอันนี้ขอเป็นสีดำนะสูงจากพื้นความสูงจากพื้นตรงนี้นะสูงจากพื้นแนวนี้แนวนี้ คือ 1.5 เมตร 1.5 เมตรนึกถึงชายคนเมื่อกี้ที่ครูวันวาดอันนี้ขอมาเป็นกล่องเฉยๆไม่เอาชายคนเมื่อกี้ละกล่อง เขาบอกว่าถือกล่องหนักแล้วเดินขึ้นสะพานสีแดงไปถือกล่องหนักแล้วเดินขึ้นสะพานสีแดงไปถามว่างานมีค่ากี่จูล ถามว่างานมีค่ากี่จูล ลองดูนะงานมีค่ากี่จูลถือขึ้นไป F ยกขึ้นนะคิดถึงความเป็นจริง F ยกขึ้น เขียนทิศทางให้มัน F ยกขึ้นมีค่าเท่าไหร่ใครไม่ทันตรงนี้เรื่อง F มีหน่วยเป็นนิวตันอันนี้หนูต้องรู้นะ F จะสอบกิฟแล้วต้องรู้นะ100นิวตัน เราต้องการแรงกับระยะทางในทิศเป็นไงแรงกับระยะทางต้องเป็น ทิศเดียวกัน ระยะทางในข้อนี้มีแค่2ตัวคือ4หรือ 1.5 เพราะฉะนั้น W เท่ากับ F คูณ S เราได้แล้ว W เท่ากับ F คือ100 S มีแค่2ตัวเลือกค่ะ 4 หรือ 1.5 ประเด็นอยู่แค่ต้องทิศเดียวกัน F ยกขึ้น F ยกขึ้นระยะทางก็ต้อง ขึ้นด้วยโอเคไหมระยะทางก็ต้องขึ้นด้วย มีคนได้คำตอบแล้วเก่งมากคือ150แค่นี้เลย ควรถึงเน้นย้ำว่าให้เขียนหัวลูกศร F ยกขึ้นหนูต้องตีความโจทย์ให้ได้ว่า F ยกขึ้นระยะทางตามแนวแรงคือทิศเดียวกันค่ะ F ยก S ก็ต้องยกคือระยะทางที่ยกขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้100คูณ 1.5 100คูณ 1.5 งานมีหน่วยเป็นจูลตอบ150จูล ตอบ150จูล150จูล150จูล